รีบไปก่อน แกต้องการอะไรอีก แกได้สิ่งที่แกต้องการไปหมดแล้วไม่ใช่หรือไงอัศวินนา แกย่ำยีฉันยังไม่พอ ต้องการอะไรในตัวฉันอีก
ขอเดชะพระยาค่ะองค์หญิง องค์หญิงกำลังเข้าใจผิด คิดว่าที่กระหม่อมฉันทำแบบนี้ไป เพราะว่ากระหม่อมฉันต้องการจะแก้แค้น ที่องค์หญิงทำให้กระหม่อมฉันต้องมีรอยแผลบนใบหน้าใช่ไหมพระยาค่ะ
ก็มันไม่จริงหรือยังไง แกแก้แค้นฉันได้แล้วนี่ก็ปล่อยฉันไปได้แล้ว
ไม่ใช่พระยาค่ะ มันไม่ใช่การระบายโทสะและโมหะของกระหม่อมฉัน กระหม่อมฉันรู้ดี กระหม่อมฉันอัศวินนา มันบุญวาสนาน้อยได้เกิดมาเป็นเพียงแค่ทหารเลี้ยงม้า การที่กระหม่อมฉันจะรักองค์หญิง มันไม่มีทางเป็นไปได้ ที่องค์หญิงจะหันมามอง หรือจะรับรักจากกระหม่อมฉัน จากให้ทหารเลี้ยงม้าธรรมดาคนหนึ่ง จนกระหม่อมฉันถอดใจ กระหม่อมฉันถอดใจไปแล้วไม่ใช่ค่ะ แต่วันนี้มันก็มาถึง กระหม่อมฉันไม่คิดว่าเราจะได้กลับมาเจอกันอีก และนี่ก็คือโอกาสสุดท้าย ที่ทหารเลี้ยงม้าอย่างกระหม่อมฉันจะได้มีโอกาส บอกรักองค์หญิง
หยุดพูดได้แล้วฉันไม่อยากฟัง
และทำให้องค์หญิงรู้ว่ากระหม่อมฉันรักองค์หญิงมากแค่ไหน
ฉันบอกให้หยุดไงเล่า
เอาเถอะพะยะค่ะ ในเมื่อในสิ่งที่กระหม่อมฉันทำความรักของกระหม่อมฉันมันไม่มีค่ามากพอที่จะเปลี่ยนใจองค์หญิงได้ ชีวิตของกระหม่อมฉันมันก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป กระหม่อมฉันคงทนไม่ได้ ที่จะต้องเห็นองค์หญิงรุ่งทิพย์ ไปคู่กับคนอื่น
แกจะพูดอะไรแกก็พูดไปเถอะ แกจะพูดอะไรแกก็พูดได้ แกได้แก้แค้นสมใจแล้ว ฉันไม่อยากฟังอะไรต่อไปแล้ว
เพื่อเป็นการพิสูจน์ ว่ากระหม่อมฉันรักองค์หญิงจริงๆชีวิตกระหม่อมฉันมันไม่มีความหมายแล้วพี่ยะค่ะ ดาบเล่มนี้ องค์หญิงฆ่ากระหม่อมฉันซะ และองค์หญิง ก็กลับไปใช้ชีวิตคู่ กับพระคู่มั่นขององค์หญิงได้เลยพี่ยะค่ะ ฆ่ากระหม่อมฉันเลยสิพี่ยะค่ะ กระหม่อมฉันรักองค์หญิงจริงๆนะพี่ยะค่ะ
อัศวินา รู้ตัวใช่ไหม ว่ากำลังท้าใครอยู่
กระหม่อมฉันรู้พี่ยะค่ะ
ก็ได้ ถ้าเจ้าปากกล้านะ อยากจะลองดีกับเรา วันนี้เรารุ่งทิพย์ จะเป็นคนยื่นความตายให้กับเจ้าเองอย่าอยู่เลยตายซะเถอะ
ไม่สามารถลงดาบเอาชีวิตอัศวินนาได้ครับราชธิดารุ่งทิพย์
ทำไมไม่ฆ่ากระหม่อมฉันล่ะพี่ยะค่ะ
หนูจะฆ่าพี่แบงค์ได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
ก็หนูเสียตัวให้พี่แบงค์แล้วอะ
ลูกพี่ ลูกพี่ฆ่ากันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
รู้แล้วใช่ไหมว่ากระหม่อมฉันรักนะพี่ยะค่ะองค์หญิง
หญิงรู้แล้ว
ที่รัก ฉันเป็นคนภาคความสาวของเธอ
เป็นคนภาคมาก่อนแล้ว
แค่ได้กันไม่กี่วันเธอก็ท้องซะแล้ว เธอฆ่าฉันเลย ฉันยอมตาย
ไม่
ฆ่าฉันเถอะ
ฉันทำไม่ได้
เธอต้องทำได้
ฉันทำไม่ได้
ฉันเป็นคนทำได้เธอ
ฉันทำไม่ได้
เธอต้องทำได้ เอาเยี่ย แล้วแม่งเชื่อจริงๆด้วย ล้อเล่น
สิวยังไม่ทันแตกเลย เธอจะจากฉันไปแล้วเหรอ
พี่อย่าจิกสิวหนูนะ
อยู่กับเธอไปตลอดช่วง1 ปีแล้วกัน
ไม่ตลอดชีวิตเหรอ
อัศวินา
ทำไมแค่ทีเดียวเอง
องค์หญิง
ลองใจก่อน
เธอรักฉันจริงๆใช่ไหม
กระหม่อมฉันรักจริงๆพี่ยะค่ะ
เราจะ
ไปเถอะ
รักฉันจริงๆ
กลับไปที่ซ่องโจร ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ซ่องโจรกับกระหม่อมฉันนะพี่ยะค่ะ
ไม่ จะกลับซ่องโจรได้ยังไง ถ้าหากว่าเธอรักหญิงจริงเธอก็ต้องกล้า ไปบอกความจริงกับเจ้าพี่พรหมทัต ว่าเราสองคนน่ะ มีอะไรกันแล้ว ถ้าเธอรักหญิงจริงเธอก็ต้องกล้าและเธอก็ต้องสัญญา
คือ กระหม่อมฉัน
ว่าเธอจะช่วยฉันเลี้ยงลูก3 คน สัญญาไหม
มันเป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วนะพี่ยะค่ะไม่ต้องขอหรอก
ถ้าอย่างนั้น ไปกับหญิงนะไปบอกความจริงกับเจ้าพี่
กระหม่อมฉันไม่กล้าพี่ยะค่ะกลับไปที่ซ่องโจรเถอะพี่ยะ
ยังไงเธอก็ต้องกล้า
เอาหญิง
เป็นตายยังไงหญิงจะอยู่เคียงข้างเธอ
แล้วองค์พรหมทัต
ไปด้วยกันนี่แหละไป
องค์พรหมทัตเขาจะว่ากระหม่อมฉันหรือเปล่าพี่ยะค่ะ
ไม่มีลูกหนูมี